พี่ชินมีความสุขมากที่สุดในชีวิตตอนไหนคิดว่ามีความสุขมากที่สุดในชีวิต
ที่สุดเลยเหรอ เอากี่ข้อข้อเดียวเลยเหรอ
แบบที่คิดว่าพีคที่สุดแล้วความสุขตรงนั้นอ่ะ
ถ้าสำหรับผมนะ
อืม
พีคที่สุดแล้วก็คือ อ่า ของผมก็คือตอนอาจจะอาจจะเป็นแบบเดี๋ยว short story หนึ่ง
อืม
ก็คือเป็นตอนที่ ได้เหรียญทองที่เวียดนามมา
อืม
คืออันนั้นอ่ะคือเหรียญแรก
ชัยชนะ
เหรียญแรกของไทยเลย
อืม
หลายๆอย่างแล้วก็คือมันไม่ใช่แค่ชนะเราได้เหรียญเลยแต่คือเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นอ่ะผมขมขื่นมาก ผมโดนหักหลัง
อืม
ผมโดนเพื่อนในทีมโดนอะไรแบบว่าโดนโกงโดนอะไรไปเยอะมากแล้วก็มันทำให้ผมแบบต้องปิดเพจไปคือเพื่อนๆที่ตามมานานนะเขาอาจจะจำได้คือผมปิดเพจผมหายไปเลย
อืม
แล้วจู่ๆเราแบบว่าคือวางแผนแล้วเราคิดเรียบร้อยแล้วแบบคือมันโกรธมันแบบมันโมโหมากมันแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันแบบ
อืม
มันแค้นมากอ่ะ
อืม อืม
เราก็พยายามรวมแรงตรงนั้นน่ะ ไป เอาเหรียญนี้มาให้ได้คือเหมือนแบบพูดตรงเหมือนเหมือนเอามาตบหน้า
อืม เป็น negative energy อ่า
ใช่แต่มันแรงมันมันมหาศาลมาตอนนั้นเล่ก็น่าจะอยู่น่าตามเล่ก็อยู่กับพี่เลยมั้งตอนนั้นใช่ปะ
อืมเยอะ
ดูอยู่เออก็คือคือมันแบบ พอผมได้กลับมาคือแบบว่า ผมโพสรูปแรกโป้งพี่แม่งหายไปสามสี่เดือนกลับมาแบบ เชี่ยแม่งแบบ คือ feel มันมันแบบมันเหมือนทั้งชนะด้วย
อืม
มันเป็นความภูมิใจของประเทศด้วย
ตังรีเวนด้วยอ่า
revenge ด้วยแต่เราไม่ได้
อืม
revenge แบบเราไปยิงปืนฆ่าใครเราแบบว่า กูทำได้พวกมึงทำอะไรกันอยู่
อืมอืม
มึงทำได้อย่างกูไหมคือตอนนั้นอันนั้นอะถ้าถ้าถ้าเบถามนะ
อืม
ความสุข ความสุขมัน มันไม่ได้มาในรูปแบบ รอยยิ้มดีแบบ positive อะของผมแม่งมาในแรง
อืม
negative
อืม
มากๆอันนั้นนะถ้าถ้าถ้าคือจริงมันก็มีหลายอีเวนต์นะแต่ถ้าให้
อืม
ranking อะ อีเวนต์เนี้ยอันดับหนึ่งเลย
สำคัญอ่า top top
อันดับ อันดับหนึ่งผมไปสักอันนี้อันแรกเลยคือเป็นมีดที่แบบพันกุหลาบอันเนี้ย
อืมให้กล้องดูเลยพี่นี่
มัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนะมีคลิปหนึ่งที่เบที่เบตัดตัดเกี่ยวกับรอยสักเอาไว้คือแบบอยากจะแบบ
อ่าเกี่ยวกับรอยสัก ความหมาย
revenge มันแต่ว่าด้วยแบบด้วยความสำเร็จของเราอ่ะ
อืม
อืมก็ เนาะแต่มันมันไม่เหมือนมุมมองความสุขของคนทั่วไปป่ะ
อืมความสุข